ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาพี่น้องครับ สวัสดี FC สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้มีโอกาสดีพี่น้องเฮา ผมเดินทางมาไกลนะครับ ก็สิว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาบ่ ก็บ่แม่นตะวันออกกลางนะพี่น้องครับ มื้อนี้มาเยี่ยมพ่อครูนะครับ พอดีเฒ่าพ่อครูลาวส่งข่าวไปหานะครับ ผมเคยมาทำคลิปให้ลาวตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เป็นปีแล้วนะพี่น้องเฮา บัดนี้ลาวว่าให้มาเยี่ยมมายามแหน่ พอได้มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของสถานที่นะครับ ของคอกงัวคอกควาย ของหม่องอยู่หม่องเซานะครับ ผมก็เลยมาฮอดแล้ว บ่แม่นธรรมดาเด้บาดพี่น้องเฮา มาเห็นควายงามเด้บาดนี่ เอ้ย เอามาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนแม่นล่ะเนาะ สวัสดีครับพ่อครูครับ
สวัสดีครับ
เป็นจังได๋ สำบายดีบ่พ่อครูครับ
สุขสำบายดีคือเก่าครับ สบายดี คอยอยู่ครับ
มืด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  เข้ามาในคอก เข้ามาในคอก เข้ามาเลย เข้ามาเลย
เข้ามาในคอกดิ
ครับ เข้ามายืนอยู่นำควายกันน่ะ
ว้าว เอา มาแม่ยายเจ้า
มามามา คุณแม่เข้ามา เข้ามา เข้ามา ลูกหลานมาเยี่ยมมายาม เพียเพีย เข้าไปยืนนำควายเลยพ่อ โอ้ย หนอจะมาดีแต่หนอ
เอ้ย นี่คนควายงาม
เสียงก็อาจสิบ่อันนี้ปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาอยู่ติดถนนนะครับ
เดี๋ยวมาพี่หาควายตื่น
แนะนำตัวแน่พ่อครู แนะนำตัวแน่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แนะนำตัว แนะนำตัวก่อน
เดี๋ยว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  ควายมันตื่น เอาบ่มัดควายก่อนบ่
บ่ครับ ปล่อยเลยธรรมชาติเลย
เอา สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์ วรรณพงษ์ บ้านแขภูเขียวครับ
บ้านแขภูเขียว
ครับ อยู่ทางเลี่ยงเมืองบ้านแขภูเขียว
ขึ้นตำบลหยังครับพ่อครู
ตำบลผักปัง
ตำบลผักปัง
อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิเนาะ
ครับผม
ตะกี้ก็บ่แม่นเลี้ยงควายงามเนาะพ่อครูเนาะ
ครับ
เป็นเลี้ยงควายธรรมดา
เลี้ยงควายธรรมดา
จักปีครับ
อยู่ 7-8 ปีพุ้นนะ
7-8 ปี มาเลี้ยงควายงาม ตอนที่ผมมาถ่ายคลิปมันเริ่มเลี้ยงใหม่ๆ เห็นบ่
ครับ เลี้ยงใหม่ๆ ปี 64
64 เนาะ
เดี๋ยวเริ่มเลี้ยงพฤษภาปี 64
ครับ
ครับ
เป็นจังได เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นระดับ ผอ. แล้วเป็นหยังคือจังต้องมาหาเลี้ยงควายเลี้ยงหยัง
ปลดเกษียณเด้
ปลดเกษียณ
ครับ ปลดเกษียณ ครับเปลี่ยนข้าราชการบำนาญอยู่ซื่อๆก็บ่ได้ตังค์เด้
ครับเอาคือบ่ไปหาปั่นจักรยานออกกำลังกายเป็นสั่นคือบ่ไป
บ่ปั่นดอกยางเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้เงินกว่า
โอ้ดี
ครับได้ออกกำลังกาย
ครับ
ยางเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรง เบาหวานความดันบ่เป็นได้เงินได้คำราคาดี ให้พี่น้องป้องไปราษฎรรู้จักเลี้ยงควายในใจขี้ข้าน
นั่นนั่น
ถ้าขี้ข้านบ่มีเงินมีคำดอก
นั่นนั่นนั่น
ผู้ใดขี้ข้าน ตราบใดที่มี ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ใช้เป็นประโยชน์
ครับ
ให้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายย่างขี้ไหลเลี้ยงจาก4-5 ปีก็มีเงินดอก
ครับ
เริ่มจากหน่อยไปหาหลาย
นั่น ที่พอก็เริ่มจากหน่อยได้ครับเนาะ
เริ่มจากหน่อยเริ่มจากเงิน15,000
แม่
แต่ก่อนซื้อควายเลี้ยงตัวละ15,000
ครับ
ซื้อสองตัว30,000
ครับ
เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นซื้อตัวละล้านก็มีตั้งเถื่อ
นั่น แต่ว่าหังบ่ค่อยได้ขี่ใส่คอกปานใด
เอา
มาฮอดแล้วมีแต่ผู้มักนำ
มือมักนำเขาเอาหนีไปหมด เขาหนีบ่หนีซื้อเขาถิ่มเงินไหน
โอ้
ก็เลยกราบเอาเงิน กราบเอาญาพ่อในหลวงขอเห็นคอยสั่งมั่งทีละ
มาดีมาดีแท้เนาะ
ตกว่าปีนี้ได้ถมที่ได้น้ำประปาได้ไฟได้เฮ็ดบ้านหลังหนึ่งบ้านโมเดิร์นได้เฮ็ดคอกไม้ก็ย้อนพี่น้องป้องไปมาแบ่งปัน
โอ้ยลูกหลานมาเฮ็ดคลิปให้แต่แรกๆนั่นเป็นได้ผลตอบรับดีบ่พี่น้องเฮาฮักเฮาหอมบ่
ใส่อิสระไม่เฮ็ดให้ผลตอบรับดีคนติดตามลืมตาปากได้ย้อนผู้นี้ละ คิดฮอดจนฮอดมือตายพุ่นละ
อันนี้คือพ่อครูเพิ่น
ครับ
อยากให้ลูกให้หลานนะครับมาเห็น
ครับ
ตะกี้พ่อครูเพิ่นมานอนเฝ้าที่นอนอยู่
กระท่อมน้อย
หลังนั้นเนาะครับพ่อครูเนาะ
ครับกระท่อมน้อย
กระท่อมน้อยอันนี้คือคอกควายเก่าที่เฮาเพิ่งมาเนาะ
คอกควายเก่าครับ
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดคอกควาย
ตั้งแต่ก่อนมีเงิน30,000น้องกระท่อมน้อย
นั่น
อยู่2 ปี
อยู่2 ปี
ปี63 64
ครับ
พอท่านใส่อิสระไม่เห็นชิบให้ลืมตาปากได้ คิดฮอดจนฮอดมือนี่ละ
ครับครับคิดฮอดจนโทรหาลูกเต้า
โทรหามาแวะเหรียญน้ำ
พี่น้องครับตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดบ้านอันนี้คือเป็นบ้านสวนเนาะพ่อครูเนาะเป็นบ้านสวนจริงๆแล้วเป็นบ้านเป็นหยังอยู่ในบ้านอยู่ใน
ครับ มีอยู่ในบ้านทั้งหมด 5 หลัง
หลายหลังพี่น้องเด้อ
อยู่สนามบิน2 หลัง
พุ่นน่ะ
เป็นรีสอร์ทให้คนเซา
ครับ
บ้านหลังไงอยู่ในบ้าน3 หลัง
ครับ
ไอ้พี่น้องป้องไปบ่เฮียเฮือนไปสั้นเซาอยู่
โอ้แต่ว่าเฮาคือเฮานี่คือว่าไงว่าซ้ำปรุงแล้วเนาะ
ครับปรุงแล้ว
แต่ว่าก็มองนี่ถือว่าเป็นบ้านสวนเป็นมองพักตากอากาศเฮา
ครับ
แล้วก็เลี้ยงควายไว้
มีสางน้ำ2 สามีเนื้อที่6 ไร่มานอนเลี้ยงควายเหรียญอยู่นี้
หาเทีย ลูกหลานลูกเต้าลูกศิษย์อยากมาหาข้อมูลอยากมาศึกษาเรื่องควายงามอยากมาเบิ่งการเลี้ยงดูเป็นหยังแต่กี้น่ะเฮ็ดคอกน้อยๆควายนอนอยู่ขี้ตมบัดนี้คือได้พัฒนามาจะว่าฮอดพี่มันเป็นจังไดจังไดขอเบอร์โทรไว้นะครับพ่อครูครับ
เอาเบอร์โทรนั่น063
063
121
121
0529
0529
ได้โทรได้ตลอด24 ชั่วโมง โทรปรึกษาได้
ครับ
โทรเอาก่อนล่ำหรือว่าที่โทรเอาเพลงร้องได้บัดละ
แม่
อยากเรียนกีตาร์ก็มาหา
นี่โอ้
อยากเลี้ยงควายงามเอาเงินก็มาหาเด้อ
ระดับ
ท่านบ่เห็นก็เห็นแม่สายทองอยู่นี่ล่ะ
นี่ครับนี่อันนี้เป็นผู้จัดการนะครับเนาะ
เป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการฟาร์มเนาะ
ผู้จัดการฟาร์ม <laughs> ผู้จัดการฟาร์ม
โอ้ ยคุณแม่เพิ่นก็ใจดีใจดีพี่น้องครับ
แต่ว่าผู้ให้แต่ว่าผู้ให้เป็นให้
ผู้ให้เนาะ
เป็นการ
คุณแม่เพิ่นเป็นผู้ที่ฮักที่ชอบในควายงามเนาะแม่เนาะ
มักควาย
มักควายงามนะครับบัดนี้ก็
มักชอบควายงาม
ราคาดี
ครับได้
เป็นตาหักหมดเล่นกัน
ห่วยมัน
ฮักกันไร
ไปได้ควายน้อยมาได้ใส่พอคู่ซะมันสูงขาวหนาวขาวเหนียวดีแต่เนอะ
โอ้ยหาเหมือนประเทศไทยก็มาถึงใจ บัดไปหาหลานไส้อิสระผู้ถ่ายคลิปอยู่นี่แหละ
ครับ
เราแบ่งให้
แบ่งให้มาตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
มาตัวหนึ่งหลานไส้ครูป้อมก็แบ่งให้มาตัวหนึ่ง
ครูป้อมแบ่งมาให้ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
โอ
ครูป้อม้
ตัวหนึ่งเป็นผมเอามาให้ได้อพี่น้องเด้อคือเอามาให้พ่อครู่เพิ่นเลี้ยงนะครับแต่ว่าก็คือ ก็มักอีหลีเนาะพ่อครู่เนาะจังได้มาดูแลกันเนาะ
ครับ มั
โอ้พี่น้องเฮาเบิ่งตัวนี้ซะก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่
กถึงใจ
ก็ มีราคาในใจด้วยเนาะ
ครับ
มีราคาในใจอยู่แต่ว่าเฮาก็
โตสั้นไส้มาให้นั่น
เป็นจังไดส่ง
ลูก เบิ่มพันล้านบ่
จังหวะส่งมันเป็นไดส่งมันเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
โอ้ยงามหลาย อันนี้หลานไส้ครูป้อมใหม่ อันนี้ลูก เก้าเจริญ
ลูกเก่าเจริญ ลูกเก่าเจริญตัวนี้ครับ
ครับสูง142
42
ตันไส้เอาใหม่ก็142เดือน
ครับทอกันทอกันพี่น้องเฮา
ครับอายุเท่ากัน
อายุทอกัน
เกิดเดือนเดียวกัน
พวกนี้พี่น้องครับหน้าตา
เดี๋ยวนี้แม่สาวเนี่ย
เป็นแม่สาวเป็นให้ถือว่าเป็นควายน้อยซะเนาะ
เป็นกล้วยน้อย
เป็นควายน้อยแต่ไงนะครับ
กล้วยน้อยมาตัวใหญ่
140 กว่าแล้วทุกตัวนะครับนี่
ครับกินง่ายอยู่ให้หักเจ้าของ
ป้าดพี่น้องเฮา
มันเป็นตาหักให้
นี่แม่ลูกเก่าเจริญนี่แม่หนามันจะมาคมบางเนี่ยคือหยังก็คือแพทย์นวภาติ
หนาดังคมคือแพทย์นภาเลย
<laughs> โอ้ย
ว่าที่ตั้งชื่อไว้ ว่าที่ตั้งชื่อน้องเพชร
โอ้น้อง <laughs> ติดตั้งซื้อน้องแพทมาดิ
ครับ
ตัว
หลายตื่นจะช่วงเด้อถ่ายคลิป
โอ้ยบ่ตื่นหรอกครับแม่บ่ตื่นบ่ตื่นบ่ตื่นควายฮอดปานนี้แล้วบ่มีตื่นเด้อควายจะว่า
เพิ่นงามเนาะ
เคยย่างผ่านสนามมาแล้วบ่นั่นน่ะ
เพิ่นงามเนาะ
เบิ่งแน่พี่น้องครับพุ่น หน้าทางดังคมนะครับหัวโหนกหมอท้องเลยพี่น้องครับอัตลักษณ์บ่ต้องพูดถึง
ควัน นะครับ เขาขั้นซ้อนเขาขั้นซ้อนเขาอุบาท
เบิ่งเอา เขานี่ขั้นซ้อนใหญ่เนาะครับเนาะ
ขั้นซ้อนใหญ่ออกอุบาท
แม่นบ่ โอ้อุ้มบาทอุ้มบาทอุ้มบาท
อุบาท
แต่ว่าหัวโหนกใหญ่ดีครับ
ครับ
อัตลักษณ์นี่ชัดเจนแห้งตานี่โพดแล้ว
ครับ
แข้งขานี่ เบิ่งเอาเนาะ จักสิบอกไปจังไดมัน
โอ้ ขวัญดี
จักสิบอกว่าไงครับ
ขวัญดี
ตัวพี่น้องเฮา
กันอ
โอ้ฝีมือหลานเพิ่นนะครับ
ยู่นี่จากเดือนหนึ่งเบิ่งมาได้ทั้งวัน
แต่ว่าหญ้านี่พี่น้องเบิ่งเอาถ้าเบิ่งผมสิถ่ายน้ำเลี้ยงให้เพิ่นให้พี่น้องเบิ่งเด้อพอคู่เราเลี้ยงนี่บ่มันธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น โอ้ยาว ทั้งยาวทั้งป่องขาก็ยาว
ได้สูงได้ยาวเลยตัวนี้
โอ้ระดับนี้บ่มันธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อฟาร์มใหญ่เขามาหาเพิ่นตลอดนะครับแม้กระทั่งว่า
ได้ ญาติไปหมด
ทางบ้านผมนะครับไอ้ ห้อยใหญ่ห้อยพ่นติฮะ
หอยพ่น
ห้อยพ่นก็มาหาพ่อคู่เนาะ
หอยพ่นก็เอาไปสองโตบางไง
มาแบ่งเอาอยู่นี่ละติ
จ้ามาเอานี่ครับเดือนมกราเนี่ย ไปสองโต950,000
แม่
ห้อยพ้นก็มาไปจากนี้
พี่น้อง จากคอกควายเงินหมื่นนะครับกลายเป็นคอกควายเงินล้านไปแล้ว
เลี้ยงแบบชาวบ้านนี่แหละแต่ได้เงิน้ล้านน่าแปลกใจว่า
โอ สโลแกนมาได้ก่อน
สโลแกนเลี้ยงง่ายๆแบบชาวบ้าน
ครับ
แต่เรามีโอกาสได้เงินล้านยังสบาย
ครับบานี้
ให้พี่น้องป้องไปฮู้จักเฮ็ดแน่
ครับบานี้หลวงพ่อคุณวางไดพระอาจารย์ใหญ่เฮา
หลวงพ่อคุณสอนไว้ว่ายิ่งให้ยิ่งได้
ครับ
ยิ่งเอายิ่งอด
ครับ
ผู้ใดมานี่บ่ได้บ่มี
ครับ
ได้งัวได้ควายได้ของดีไปคล้องคอได้ของดีไป เป็นสิริมงคลให้สุขละ
ครับครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งเอายิ่งอด
เพิ่นว่าเนาะ
เงินมีหน้าสดเงินหมดหน้าแห้งหลวงพ่อคุณว่าน่ะ
<laughs> ไอ้คันขายของให้บางได้ก่อนอันหลวงพ่อคุณว่าอยากขาย
อยากขายของให้ขายตามใจผู้ซื้อ
ครับ
ผู้ซื้อให้เท่าไหร่ขายเลยถ้ามึงอยากขายได้ขายแน่นอน
อ๋อ
ถ้าขายตามใจตัวเองอาจจะไม่ได้ขายเพราะว่า
<laughs> ผมยังจำบ่ลืมนะครับนี่ผมยังจำบ่ลืมด้วยนี่
จะขาย ตามใจผู้ซื้อ
โอ้
อันสองตัวนี้ครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอาล้านสองเท่าละ
ย มาเอา
ขายตามใจผู้ซื้อ
<laughs> ห่วยจะว่าล้านสองทอนละแม่ล่ะ
เนาะ เพื่อนไหนเท่าไหร่เก่า
เท่าไหร่ก็เอาเท่าไหร่ก็เอา
ว่าจะมาหา
ครับว่าจะมาหาเพื่อนพี่น้อง
ว่า จะมาเป็นพี่เป็นน้อง
มาเบิ้ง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 พี่น้องผมอยากให้มาเบิ้งล่ำดีดีครับพุ่นน่ะ
แมน ไปลูก
หน้าตาดี
ย่างให้
ไปเบิ้งตัวผมมาปันมาให้นะบัดนี้พอคู่เบิ้ง
อ๋อเป็นตัวปันมาให้ อีแม่อ่างน้องอ่าง
ตัวนี้อ่าง
พอย้ายมันลงรถบาด
เป็นข้วยสายงาม
เป็นบาดรอดไปนี่ บาด
ใช้มองได้บาท
ขา
โอ้โหแม่นเหลียกกัดมันเด้อ
บ่ มันบาดเหล็กมันฉีดแล้ว
หลอดมาเบิ้งตัวนี้ก่อน นี่พี่น้องครับตัวผมแบ่งปันให้พ่อคู่นะครับนี่
เอา
มาเบิ้งมาจับเข้ายกขึ้นเบิ้งพ่อคู่นี่
โอ้ยโอ้
ให้พี่ให้น้องได้เบิ้งน้ำเนี่ย
ย คือมาถอนตะปูเนาะ
ตัวนี้สายอ้างนะครับสายอ้างเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับนี่
เพื่อตะปู คอนมาตัวมาแล้วมา
เอ๊บ
แม่กำไรทอง มาเหนือนซื้อกำไรเงินเด้อ
บานนี้กำไรทองนะครับเนาะ
อันนี้กำไรทอง ตะปูขีด
อ่างไงครับตัวนี้อ่างไง
คอน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อย่าลืมคอน โอ้ค่อยถึงตะปูนี่แล้วนะว่าสัน แม่นหลอดไปค้อนมาค้อนของเขา
เป็นยังครับพ่อ
ตะปูมันบาดค่อย
ที่
เรามันถึงนี่
โอ้ยถอนออกถอนออก โอ้พี่น้องครับ
ตะปูมันสอด
นี่แหละตัวที่ผมแบ่งปันมาให้พ่อคู่เพิ่นเลี้ยงนะครับนี่เอามาให้เพิ่นดูแลนะครับเพราะว่าผมอยู่นำผมมันหลายตัวแล้ว มันจอยนะครับผมอยากมันจอยนะครับก็คือปันมาให้เพิ่นเลี้ยงเลยนะครับนี่เบิ่งเอาคุณ
มาลูกมา ลูกมาบ้าง
อู้ บ่ย่องนะครับตัวนี้บ่ย่อง <laughs> ให้เบิ่งเอาตามสายตาเว้าเลี้ยงหน้าตากับหน้าเขานี่พี่น้องเบิ่งเอา
อันนี้ก็สูง 142แล้วตัวนี้ก็ได้
ครับแฉวฟันน้ำนมขึ้นบนสุดเด้อพี่น้องฟันแท้ขึ้นบนสุดเด้อพี่น้องเด้อคู่แรก
แม่น
สิว่าควายเขายาวเป็นคือควายเฒ่าบ่แม่นนะครับอันนี้ควายสาวนะครับสาวน้อยนะครับอายุอะไรทอกันเนาะพ่อคู่เนาะ
ครับทอกัน
อายุทอกันนะครับนี่สองตัวนี่ แฉวขึ้นบ่ทันสุดจักตัวนะครับ โอ้หน้าตาพี่น้องมึงเอา หน้าไอ้ส่งเขามาคือนางพญาของบินบรบือเนาะ
แม่น
แม่นว่าพ่อครู
เขาขั้นซ้อนใหญ่
เขาคันสอนใหญ่ตัวนี้นะครับตากออกดีบางอย่างครับเนื้อหนังอ่าง
กลางไทยมักนาวตัด
ผายดีป่ะเปิด
ไทยกว้าง
บานเพอเวอร์ดีป่ะ
เชฟบะ
ถ้าแม่นผู้สาวนี่มูใส่กระโปรงยางจังเวอร์จังเวอร์ดีเนาะ
แม่น แต่ไทยกว้างเชฟบะ ไทยมักนาวตัดใหญ่ เป็นผู้สาวที่ด่างบานเพื่อเจอละ
พี่น้องครับ อันนี้บอกสู้ฟังเด้อพี่น้องเด้อคือพ่อครูเพิ่น โทรหาผมนะครับแล้วก็ว่า ตั้งแต่มือชายอิสระมาถ่ายคลิปให้นะครับก็ มีคนหักคนหอมมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับเท่าปานนี้
ต้องติเดี๋ยวจะพาเอฟซีเสียงดัง
เท่าพ่อครูเราก็เลยว่าขันมีควายตัวใดพ่อได้เลี้ยงเอามาปันพ่อครูเลี้ยงแน่บ่มีมันขาดคอกตอนนี้ผมก็เลยนี่ละครับ พ่อครูมักตัวนี้ผมก็เลยแบ่งมาให้เรานะครับนี่ อุ้ยแต่ละตัวพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอานะครับเพราะว่าควายเพิ่นบ่ทันได้ฉี่ใส่คอกนะมื้อนี้นะ มื้อผมถ่ายเนี่ยบ่ทันฉี่ใส่คอกเด้อพี่น้องเด้อ
ค่อยมาไหม
เพิ่งมาใหม่เพิ่งมาใหม่แต่ว่าเราก็ว่าอยากหักอยากหอมเขาอยู่ก็อยากเลี้ยงเบิ่งจักหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องสนจิตสนใจก็จังคอยเข้ามาเบิ่งนะครับ คอยเข้ามา เบิ่งตนเบิ่งโตเอานะครับ ว่าแม่มันถึงตะปูบ่ดอกใดอ่ะ
ตะปูขีดดอกนั่นแหละ ปลายมันโพตะปูปลายมันแหลม
ที่
มันเลยฉีดไทย
โอ้ยติโอ้ต้องโอ้ย บ่เป็นหยังหรอกครับควายบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อย่าไปตีอย่าไปตี
เรียกนี่แล้วแม่เสื้อนั่นมาเด้อยังก่อนพัดไอ้พัดครับครับแนวตีไหม
อย่าไปตี
แนวตีวันไหม
ควายมันท่านคุณอย่าไปตี
ตีสองสามเทียก็ลึงของผมมันลึงแล้วของผมมันลึงเกือบ <laughs> ผมถอดเกือบตีเป๊ะโลด <laughs> เอาไปหยัง เอาพี่น้องครับอยากมาเรียนน้ำอยากมาพูดคุยอยากมาขอความรู้ นำพ่อครูก็จังโทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มาเบิ้งนะครับนี่พี่น้องสายพัฒนานะครับเพิ่นเลี้ยงสายพัฒนาเพิ่นเลี้ยงควายงามนะครับแล้วก็ ให้ถือว่า ได้น้ำควายครับได้พ่อครูหน่อยเนาะ
ครับ
แม่นบ่
ครับแมน
ให้ว่าก็คือเฮาบ่ต้องคิดไปแนวอื่นนะ
บ้าน ครับแมน
เพราะว่าในส่วนนี้ส่วนดินที่ถมหมู่เนี่ย
ครับ ครับ
ให้ว่า
ถมดินร้อยรถ
ถม ลอยรถ
บ้านโมเดิร์นราคา750,000 850,000นี่ก็คอควายนี่ก็ได้จากควายนี่ละ
ได้น้ำควายเนาะ
ได้ย้อนเท่าบ่ขี้ข้าน
พี่น้องครับ
ควายงามนี่ละให้
ก็บ่แม่นว่าเราสิเอาผู้ดึงผู้เดียวเด้พี่น้องครับ
คำคุณให้ ครับ
เราเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนำเด้ครับ
ครับ
คือหญ้านี่เราบ่ไปเกี่ยวเอง
ครับ
แต่ว่าพาคนไปเกี่ยวก็คือให้ค่าแรงเพิ่นไป
ไอ้คนงานเกี่ยว 3 ปีละ
ให้คนงาน โอ
เขาก็มีเงินอยู่กิน
้ ครับครับเฮามีหน้าที่
แม้กระทั่งขี่ควายนี่ก็บริจาคเพื่อยังได้บริจาคบัด
ผู้ใดได้มาเอาเลย
บ่ขาย
มาเอาเลย
มาเอาเลย
นั่นพี่น้องผู้ใดได้นี่กองนึงนี่
หลวงปู่คุณสอนว่ายิ่งให้ยิ่งได้
มาเอาเลยพี่น้องเฮานี่
ขี่คุ้มขี่ควายให้เพิ่นเอา ผู้ใดอยากได้บ่ขาย
เบิ่งพี่น้อง การจัดระบบคอกระบบฟาร์มเพิ่นนะครับเบิ่งเพิ่นเอาต้นไม้มาปลูกสิให้ คือ
อนาคต
ถ้าควายมันอยู่ใต้สังกะสีข้างหลายใต้โรงเรือนข้างหลายมันก็ร้อนเนาะพ่อครูเนาะ
ร่มเย็น ครับแม่น
ถ้าจริงๆแล้วควายเนี่ยมันต้องอยู่ธรรมชาติเนาะ
ครับ
อยู่ธรรมชาติ
มันอยู่ห่ม
อันนี้คือเอาเขามาถ่ายซื้อได้พี่น้องเด้อจริงๆแล้วนี่พ่อครูพูดผูกไว้ห่มไม้พูดแล้วพูดอยู่หน้ารถผมครับผูกให้มันเล่น
สระน้ำเนื้อที่กินหญ้าเยอะ
โอ้ยจริงๆแล้ว
ต้นไม้ทั้งหลังนี่ครับตอนบ่ายจะได้ร่มเย็น
ครับ
ไอ้เป็นอุ้มไม้ตะโกใหญ่กันฟ้าผ่าน้ำเด็ดตะโกนี่
ต้นตะโกยนะครับ
ครับ
แน่
ของดีแท้โบราณมากันฟ้าผ่า
นั่นได้ความรู้อีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ได้กันฟ้าผ่าแล้วได้ร่มเย็น
ครับ
ยามมื้อเช้าแดดทั้งนานกับต้นไม้สามต้นบัง
ครับ
ยามมื้อแลงต้นไม้ทั้งหลังอีกสามต้นบัง
ให้ว่าควายเฮาได้อยู่ห่มธรรมชาติ
อยู่เย็น ครับอยู่เย็น
ตลอดเนาะ
ครับ
หมดมือเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องครับ
พื้นนี่ก็ที่ปูด้วยผ้าพรม
โอ
เอาผ้าพรมมาปู
้ ผายาง
ผ้ายางมาปูให้
ผายางผายางพี่น้อง
นอนนิ่มๆให้อยู่สบาย
<laughs> โอ้
แมงวันตัวใดมาตอมมาอย่างนั้นก็เชิญแมงวัน
เอาออกไปนอนตมไม่ได้อพ่อครูเด้อมันมักตมเด้เนี่ย
เชิญ ครับ ครับ
มักตมเด้ควายนี่มักตมเด้ เอาออกไปให้เขาอบเฮ็ดสปาผิวนะให้เขาอบสปาผิวกันสักก่อน
แต่ละมือ แต่ละมือก็ต้องออกไปกินน้ำ
แดดซีประมาณ9 โมงจังเอาเขามาล้างน้ำดีๆ
ออกไปกินน้ำนอนน้ำเฮ็ดสระหมองมันหรือน้ำ
พุ่นเนาะพุ่นเนาะ
ครับ
ธรรมชาติเนาะ
ครับลึก3 เมตร
บัดนี้ในคอกเขาก็คือระบบแบบธรรมชาติเนาะ
ครับ
เราก็เฮ็ด ห้างหญ้าแบบ ใส่ไม้เนาะใส่ไม้บ่ได้ใส่ห้างปูน
ครับ ใส่ไม้ยูคาเลย
ใส่ไม้ดีแนวใดพี่น้องเฮา เบิ่งผมสิอธิบายให้ฟังใส่ไม้ดีแนวใด ไม้นี่เพิ่นสิบ่ตีจอดกันหมดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิตีแบบมีช่องว่างแบบนี้ถ้าสมมุติว่ามีเศษลวดเศษตะปูหรือเศษอิหยังก็ตามแต่นี่ เวลามันกินหญ้านี่เศษลวดเศษอิหยังต่างๆนี่ มันสิเหี่ยลงไปในช่องหั่นนะครับตกลงใส่พื้นปูนพุ่นนะแล้วเพิ่นก็กวาดออกแม่นเนาะพ่อครูเนาะ
ครับ ครับครับ
ก็คือหนึ่งลดอันตรายจากการกินของเขา
ครับ
ถ้าเป็นห้างปูนห้างนี่เวลามันกินเขากินเขากินเข้าไปมันบ่จักเป็น
มันบ่ตรงนี้
แม่นบ่ตรงนี้ครับบ่ตรงนี้
ครับ
บัดนี้ถ้าสิอยู่นี่ให้หัวอาหารบ่ครับนี่
อยู่นี่ก็ยังบ่ทันได้ให้ดอกเพราะว่า
บ่ หญ้าหลายเนาะ
ครับหญ้ามันหลายอยู่ กินหญ้า มื้อละ3 มัด4 มัดหญ้างามหลาย
<laughs> มัดกับเปียงมื้อนี้4มัดเต็มรถพี่น้องมันมัดน้อยๆเลย
ถ้าช่วงนี้ให้หัวอาหารบ่ได้เป็นแม่สาวมันที่อ้วนหลายโพด
โอ้ยังผสมยากเนาะ
ย่านผสมยาก ธรรมชาติก่อนถ้าผสมพันธุ์ติดแล้วหลังจากนั้นที่อัดเลยบัดนี้
ครับครับ ครับของผมมันตอนอยู่ของผมนะมันหญ้ามันหน่อยเพราะว่างัวควายมันหลายตัวของผมมันเป็น30ตัวพุ่นเนาะ
ให้ ต้องมีอาหารเสริมนะ
ครับแล้วบัดนี้ผมก็เลยเอาให้เขากินห้ำมื้อละ2ถ้วยอยู่
ครับ
ครับแต่ว่าถามมาอยู่นี่แล้วคันหญ้าจังซี่นะบ่ได้ห่วงครับนี่
แต่เก่านั่นหมูเก่านั่นยามมื้อแลงนี่ห้ำ3 ถ้วย
ห้ำ3ถ้วย
หัวอาหารถ้วยหนึ่ง
โอ้
ให้เท่าละค่อยเท่าละ2-3 ตัวให้ทุกตัวให้ทุกมื้อ
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาตั้งครรภ์เขามีลูก8 เดือน9 เดือนต้องให้ลูกมันสมบูรณ์
ครับ
ให้ผิวพรรณแม่เปล่งปลั่งดีผิวดีอ้วน จนเอาไทยบ้านจนเอาเฒ่าแก่เพิ่นว่าเลี้ยงจะได้มาอ้วนแต่ค่อย มาอ้วนคือเจ้าของเถอะพนักเขาว่าเจ้าของเองผู้ให้
เออว่าผู้หายดอก โอ้คักคักพี่น้องเฮานี่ล่ะพี่น้องครับได้ความรู้แน่อยู่เด้อพี่น้องเด้อการเฮ็ดห้างนะครับผมบ่แนะนำให้เฮ็ดห้างปูนผมแนะนำให้เฮ็ดห้างไม้นะครับห้างหญ้านะครับเป็นห้างไม้พี่น้องเวลาเฮาไปตัดหญ้ามานี่จักว่ามีเศษลวดเศษตะปูหรือเศษหินหรือหยังก็ตามแต่ละที่มัน ควายกินเข้าไปแล้วมันเป็นอันตรายต่อ ลำไส้หรือกระเพาะเขานะครับ
คอกเขาเฮ็ดอยู่สูงๆลมพัดได้มัดมือ
น่า
ลมถ่ายเทได้ยามมื้อคืนเรื่องลมพัดดี
ประมาณพ่อครูเฮ็ดจักเมตรนี่4 เมตรบ่
ไอ้สูงนี่
4 เมตรครึ่งติ
มันฝังลงศอกหนึ่ง บัดนี้สูงขึ้นมา7 ศอก3 เมตรครึ่ง
3 เมตรครึ่ง
7 ศอกก็สูงแล้วนะ
3 เมตรครึ่งก็บ่ก็สูงพี่น้องครับแต่ว่าหัง เราหังกันลมกันฝนได้เพราะว่าหนึ่งเราปลูกต้นไม้อ้อมเลยพี่น้องเฮา
ครับ
เห็นบ่
มีต้นไม้
มีต้นไม้อ้อมหมดเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างนะครับอ้อมไปเบิด
เฮ็ดคล้ายๆเป็นรีสอร์ท
เป็นรีสอร์ท <laughs> รีสอร์ทควายงาม
ตั้งหลังกับต้นไม้มีฮอดไก่แจ้งามเลย ถ่ายไก่แจ้เพิ่นเบิ่งได้ยัง
สว่ามีผู้มาเยี่ยมชมมีผู้มาจากใดนี่ให้เพิ่นบ่นี่
ให้
ให้เนาะ
ครับ
ไก่แจ้ไก่ป่าเด้อพี่น้องนี่หูขาวนี่ไก่ป่าเด้อนั่น
หูขาวนี่มาจากภูพาน อันนี้ไก่แจ้พันธุ์ลูกผสมญี่ปุ่น
ตัวไหนครับ
สองตัวเนี่ย
สองตัวนานี่
ลูกผสมเนี่ยจากผสมภูพานกับไก่ธรรมดานี่เป็นลูกไก่ญี่ปุ่น
ครับ
มันมี3,000อยู่นี่มีเก้าโต
มีเก้าตัว
ครับเลี้ยงแต่พฤษภาปีที่แล้วมาฮอดพฤษภาปีนี้1 ปีละ
1 ปี
ถ้าเจ้าเอื้อนเงินใหม่ครับเนี่ย
ไก่นี่
ขันย่ำใดได้เงินย่ำนั้น
<laughs> เอ้าขันเอาเองสิว่าหันเด้อนี่
ครับ เฮ็ดได้หมดเสียงไก่เสียงกาเสียงกับแจ้เสียงหมา
ห้วย
เล่นอีเต็งกีตาร์เล่นกีตาร์ไฟฟ้ามาฟังเอาเด้อ
โอ้แน่นอนนั่นอันนี้เพิ่นเป็นระดับผอเด้อพี่น้องเด้อระดับผอระดับผอนะครับเพิ่นเป็นผอเด้อไอ้หยังก่อข้าราชการบำนาญ
คันไก่คันไก่ตีก็
โอ้ไก่ตีต้องขันแบบนี้
ครับ ไก่ตีต้องหักปดคันไก่แจ้ต้องเสียงยาวๆม่วน
เออ <laughs> มามวนได้พี่น้องเฮาบ่จำเป็นต้องว่ามาเบิ่งควายเด้อพี่น้องเด้อ
ๆมาม่วนได้วะนี่ อยู่นี่บ่ทุกข์บ่จนเด้
มาศึกษาหาความรู้มาเบิ่งเอานะครับ ได้ความรู้นำนะครับ ได้ขอแนวคิดหลายแนวนะครับ
มาอยู่นี่ผู้ใดจนก็รวย
ผู้ใดจนก็รวย
ผู้ใดทุกข์ก็สุขมีความสุข
ครับ
ผู้ใดทุกข์มีความสุข
นี่อยากได้หยัง
ผู้เสียผู้สาวอยากมาเที่ยวก็มา
แฮงแฮงมากแฮง
แฮงมักแฮง
<laughs>
ให้ควายเป็นโตพุ่นน่ะ
โอ้ให้ซื่อๆเนี่ย
ให้ซื่อๆนี่แหละ
แม่พี่น้องโอ้ย ขอให้งาม โอ้แต่ละตัวแม่พี่น้องโคตรแล้วโคตรแล้วโคตรแล้ว
แต่ว่าโตท่านใจมาให้เนี่ยอ่างใหญ่กว่าอีกละ
อ่างไงบ่พ่อ
ขาหน้าใหญ่กว่าขาหลังใหญ่กว่าอ่างใหญ่
อ่างไง
เราคือท้องเตี้ยตัวนี้
ก็มายืนใส่กันแล้วทอกันเนาะครับเนาะ
หัวใหญ่โตนั้นมันได้สูงได้ยาวมันบ่ทันอ่าง
ตัวนั้นบ่ทันอ่างออก แต่ธรรมดาครับตัวนี้มันเป็นควายเราเล่ามันเป็นควายลูกเก่าเจริญเนาะ
ครับเก่าเจริญ
เก่าเจริญเป็นทรงนี้นะครับแล้วก็อ่างใหญ่ๆนี่เป็นลูกเบิ้ม
อันนี้อ่างใหญ่ลูกเบิ้ม
ครับลูกเบิ้มลูกเบิ้ม
ดากตีพื้น
ดากบ้าน <laughs> ครับมันอ้วนขึ้นมานี่เบิ้งบ่ได้แล้วครับนี่ อันนี้นะอันนี้ไม่นี่นะสิ140ดิพอคูณมานี่
ครับ
ถึงบ่หึแต่ประมาณ140หน่อยเนาะห้าวสุดท้ายเนาะ
140นะครับสุดท้ายบ่ขาด140
140เนาะ
เพราะว่า
ไม่ข้าวสุดท้ายนะครับนี่เห็นบ่
140กว่ามันได้ไหม
ครับแต่ว่าควายน่ะ140กว่านะครับ เอาพี่น้องอยากได้ความรู้นะครับ หรือว่าอยากได้ขอแนวคิดดีๆนะครับ บ่ต้องไปโรงเรียนก็ได้พี่น้องเฮามาหาพ่อครูก็ได้เพราะว่าเพิ่นเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับเพิ่นเป็นผอ.เกษียณนะพี่น้องเฮานี่มาขอความรู้นำเพิ่นมาเว้ามาจานำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมส่ำนี้ซะก่อน นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมเนาะพ่อครูเนาะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ